สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมื้อนี้ก็มาพ้อรายการสมานน้อยพาเพลินคือเก่าแล้วเนาะบ่ได้อัพคลิปมาหลายเดือนแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่า บรรยากาศดีบรรยากาศของยุคโควิดนะครับ ก็เลย อัพคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการกินข้าวยามแลงมื้อนี้เป็นจั่งใดสำหรับอาหารแลงมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็มีนึ่งปลานิลนะพี่น้องเนาะไปซื้ออยู่ตลาดวัดพระเงิน นะครับเนาะก็เฮ็ดไว้กิน คันกินมื้อนี้บ่หมดก็สิกินมื้ออื่นพู้นล่ะครับ ก็ อยากกินมาโดนแล้วนึ่งปลานิลนะพี่น้องเนาะบ่ได้บอก บ่ได้ถ่ายวิธีทำให้เบิ่งหรอกครับสิให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในกระทะทีเดียวเลยดีกว่านะครับเนาะมาเบิ่งนำกันครับว่ามันเป็นจั่งใดที่นึ่งมาเกือบ20กว่านาทีเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ปลานิลซื้อมานะครับเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้อง ปลานิลที่นึ่งมาแล้วก็โตใหญ่เติบอยู่แล้วครับโลกว่า ได้ มามื้อนี้ก็แล้วก็ผักแหน่นิดหน่อยตามประสานะครับเนาะ ตัวนี้ก็105 บาทครับเบิ่งเพิ่นสั่งได้ก็โลกว่าๆนิดๆนะครับเนาะ สำหรับอาหารแลงมื้อนี้ของสมานน้อยพาเพลินครับผม มาแต่ใดแล้วครับมันก็มีผสมสองอย่างนะครับได้มีทั้งปลาแดกบองกับแจ่วปลาแดก โอ้หอมหวนละพี่น้อง นะครับเนาะเดี๋ยวแต่เบิ่งได้เดี๋ยวสมานน้อยสิเฮ็ดจังไดให้เบิ่งกัน เบิ่งภาพเดียวครับ มาพี่น้อง อันนี้ก็เอาน้ำนะครับเนาะน้ำร้อนๆต้มแล้วใหม่ๆนี่พี่น้องโอ้ยน้ำขุ่นเอเล่มันปลากระไหลมาครับ มาเบิ่งใส่ลงไปจักหน้อย อีกจักซ้อนนะพี่น้องเนาะ โอ้หอมอยู่ผมว่า สำนี้ละจักหน่อย ขยำให้เข้ากันครับ โอ้หอมครับพี่น้อง ก็อาจจะมีหลายๆคนสงสัยนะครับเด้อว่าก้อนนี้มันก้อนอีหยังนี่อันนี้เป็น ปลาแดกบองนะครับ ปลาแดกบองสูตรนี้สูตรมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ น้องสาวลาผู้เพิ่นอยู่ไอ้ ที่ทำงานนำกันนะครับน้องฝนเพิ่นให้มากระปุกหนึ่งโอ้ยกินแล้วแซ่บพี่น้อง ยอมกินเอา นะครับเนาะมีก็เอามาแปะไว้ข้างๆมันเหลือซ้ำนี่ล่ะ นะครับ ไอ้พี่น้อง บ่เบาหลายยายห้างนะครับมีกสิตักปลาลงทานนะพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันกินข้าวแลงนำกัน นะครับเนาะ หนูมาถ่ายไกลๆนะลูกมาลูกมา เลยหนูมาเบิ่งปลานี่ลูกมา ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำเฮา ปลาตัวใหญ่ได้พี่น้องอู้ เปื่อยคักเปื่อยเนี่ยคุณน่ะ พี่น้องเอ้ยผักอีตูก็หอมคัก <laughs> อันนี้ก็กินมาเหมือนมื้ออื่นก็สิเด็ด เอามาประดับอย่างอื่นของพี่น้องเนาะ โอ้ผักกะหล่ำปีครับ นี่เป็นผักต้มนะครับเด้อซื้อมาจากไอ้ตลาดวัดพระเงิน แล้วก็เอามาอุ่นแหน่นิดหน่อย คันเฮาสิซื้อมาเฮ็ดเองเลยมันก็ได้อย่างสองอย่างครับมันบ่มีหลากหลายของผัก นะครับก็เลยซื้อมา หลายๆอย่างครับโอ้ฮ้อนมือพี่น้อง โอ้ ฮ้อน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  โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ภาคข่าวทีเดียวเด้อพี่น้องครับครับผม เอาเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้มา พอกันอยู่ภาคข่าวก็ตามที่คุยกันไว้แล้วครับมาครับมากินข้าวนะครับ วันนี้ก็หุงข้าวเลยครับเด้อบ่มีข้าวเหนียว ข้าวเจ้าฮ้อนๆครับโอ้ยอายหวนๆคือคักนะครับเนาะ พี่น้องมาข้าวเจ้าฮ้อนๆอายหวนๆ ครับก่อนสิกินแต่มันเป็นธรรมเนียมของเฮานะครับเนาะน้ำเปลี่ยนนิสัย <laughs> เปลี่ยนจากนิสัยที่ดีอยู่แล้วเป็นนิสัยที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ เป็นยาบำรุงร่างกาย สมุนไพรไทยบ้านเฮาครับแจ็คเป็กหนึ่งพอเป็นยากระสาย นะครับเนาะ สุดยอด เอาอันใดดีก่อนพี่น้อง สำหรับผมกะนี่แหละครับ เนื้อปลานิ่นขาวๆนุ่มๆพี่น้องมาลองเบิ่งผักหลายๆให้ไหลอยู่นี่ครับแจ่วปลาแดก นะครับเนาะ ตักมีไงหนดบุกพอเป็น โอ้หอมหอมครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำสมานหน่อยครับ สุดยอด มาเลยพี่น้อง แซ่บครับ ผักนะครับ นี่ครับอาหารง่ายอีสานบ้านเฮา ในยุคโควิด อันใดประหยัดได้ก็ประหยัดไปครับในยุคกระเบื้องเฟื่องฟูนะครับเนาะยุคความเชื่ออยู่เหนือเหตุผลเราก็ต้อง ทนเอายุคนี้ คันว่าประหยัดก็อยู่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ประหยัดซอยกันไปครับคนเฮาสู้กันไป สำหรับปีนี้ยุคโควิดที่เพิ่นมาอีกรอบสองเฮาก็เรียนรู้ที่จะอยู่นำเพิ่นนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สมานน้อยพาเพลินก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้กันเด้อครับกินข้าวกันบ่ได้กินข้าวหมดมื้ออดมาแต่เช้าเท่าสวย มาเฮ็ดกับข้าวกินแลงเทื่อเดียวนี่แหละครับ ย้อนว่า เงินบ่มี <laughs> ส่ำนี้เด้อครับเด้อลูกสาวถ่าอยู่ในห้องยังไม่กินนำก็มาบ่ได้ เพิ่นบ่อยากออกกล้องครับก็เลยย้อนรับตัดตอนส่ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ